ปิยพงษ์ผิวอ่อนครับ
แต่เรื่องของความกดดันเรื่องของความมั่นใจในแต่ละเกมอ่ะมันสำคัญ สวัสดีครับผมสปิซ่านะครับคอรับนี้สปอร์ตพูรัสตัสเกอร์นะครับวันนี้เรากลับมาเจอกันวันพฤหัสบดีที่ 25 เมษายนนะครับวันนี้ฟุตบอลลีกเอเชียยังคงน่าติดตามนะครับและผมจะโฟกัสไปที่ 2 คู่นะครับในศึกฟุตบอลซาอุดิลีกซาอุดิอาระเบียนะครับก่อนอื่นนะครับขอขอบคุณและก็แนะนำนะครับกลุ่มฟุตบอล VIP 911 Sport Club กลุ่มฟุตบอล VIP นะครับที่มีทรรศนะฟุตบอลทั่วโลกคัดมาแจกกันให้แบบจัดเต็มนะครับเข้ามาในกลุ่มได้ตามลิงก์ที่ปักหมุดเอาไว้ในทุกช่องทางและช่วงเย็นวันนี้มีการไลฟ์วิเคราะห์ฟุตบอลเอเชียอย่าลืมติดตามกันนะครับวันนี้ครับคู่แรกของศึกซาอุดิลีกซาอุดิอาระเบียนะครับไปกันที่การเจอกันระหว่างอัลริยาดพบกับอัลอารีสถานการณ์ตอนนี้อยู่ที่ อัลริยาดมีแรงจูงใจมากกว่านะครับเนื่องจากพวกเขายังต้องเน้นเพื่อหนีตกชั้นนะครับและฟอร์มช่วงหลังกลายเป็นทีมที่แพ้ยากรับมือกับทางอัลอารีนะครับซึ่งเห็นชัดนะครับว่าหลังจากสถานการณ์ลอยตัวแทบจะหมดสิทธิ์ไปเล่นโควต้า AFC Champions League ปีหน้าช่วงหลังลูกทีมของมาติอัสไยเร่ฟอร์มตกลงไปนะครับบรรดานักเตะแนวรุกอย่างริยาสมาเรสแซงอันแลงมักซิแมงและโรเบโต ฟิมิโนฟอร์มตกลงไปเยอะนะครับเล่นกันแบบขาดแรงจูงใจนะครับยิ่งมาเยือนแบบนี้ดูแล้วเชื่อใจยากผมแน่เชียร์ทางเจ้าถิ่นนะครับเชื่อว่าอัลริยาดเล่นต่อหน้าแฟนบอลเล่นแบบต้องการหนีตกชั้นเชื่อว่าสู้ได้ไม่น่าแพ้ขาดหรือกระทั่งยื้อผลเสมอได้เชียร์อัลริยาดนะครับในคู่นี้ส่วนคู่ต่อมาครับไปกันที่การเจอกันระหว่างอัลไฟฮาเปิดบ้านพบกับอัลตาอีผลงานของอัลไฟฮาตกลงไปชัดเจนนะครับหลังจากที่สถานการณ์ลอยตัวนะครับพวกเขาแพ้ถึง 3 จาก 4 เกมหลังสุดนะครับเกมรุกตอนนี้ค่อนข้างฝืดนะครับรับมือกับทางอัลตาอีนะครับซึ่งพวกเขาผลงานดีนะครับแล้วก็แรงจูงใจต้องการหนีตกชั้นนะครับเกมรับมีความเหนียวแน่นะครับแล้วก็เล่นนอกบ้านแบบนี้ดูแล้วแท็กติกรัดกลุ่มรอโต้เข้าทางนะครับผมมองนะครับว่าเจอกันยามนี้เป็นบอลสูสีเป็นบอล3หน้าแน่เชียร์2หน้าของทางอัลตาอีนะครับเชื่อว่าจะมี1แต้มติดมือกับออกไปได้เชียร์อัลตาอีนะครับวันนี้ครับ2คู่ในคลิปนี้ฟุตบอลลีกซาอุดิอาระเบียนะครับเชียร์อัลริยาดและเชียร์อัลตาอีขอทุกท่านเชียร์บอลแบบมีความสุขนะครับเฮงๆว่ารวยไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ